จังหวัดเพชรบุรีเร่งหาแนวทางการจัดการปัญหาขยะทุกด้าน ป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการร่วมหารือคณะกรรมการตรวจสอบการกรองโครงการขยะ หรือกิจการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย ที่อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่าคณะกรรมการตรวจสอบการกรองโครงการขยะจังหวัดเพชรบุรี ตั้งขึ้นเพื่อเร่งหาแนวทางการบริหารจัดการขยะมูลฝอยในชุมชน และปัญหาขยะตกค้างที่อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและประชาชน โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการกำจัดขยะติดเชื้อ ซึ่งมีการดำเนินการทุกขั้นตอนเพื่อความปลอดภัย พร้อมขอความร่วมมือประชาชนในชุมชนให้ร่วมคัดแยกขยะที่ต้นทาง วางแผนจัดการแก้ทุกด้าน และขอความร่วมมือทุกภาคส่วนช่วยกันนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากยิ่งขึ้น และลดปริมาณขยะให้น้อยลงอีกด้วยค่ะ